โอเคผมวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ AonglyTV กันอีกแล้วนะครับผมนี้คุณผู้ชมเห็นอะไรนี่ไหม Ark Mobile New นะครับผมแสดงว่ามันกำลังจะอัปเดตแล้วนะครับผมเป็น Ark Mobile อะไรวะเนี่ย Ultimate Survival Edition นะครับผมนี่เป็นสีทองแบบนี้เลยนะครับเออข่าวเพิ่งออกมาตอนประมาณ สิบห้า ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับของคุณคนนี้นะครับ ที่เขาปล่อยออกมาให้เราได้อ่านกันครับว่าอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนี่นะครับผม Ark Ultimate Survival Edition นะครับผมสำหรับ iOS และ Google Play หรือว่า Android นั่นเองครับ มันจะมาประมาณช่วงวันหยุดของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ช่วงวันหยุดผมไม่รู้ว่าช่วงไหนปิดเทอมหรือเปล่านะครับเออเดี๋ยวผมกดแปลภาษาเลยดีกว่าให้อ่านด้วยกัน นี่นะครับผมช่วงวันหยุดของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมนะเออแต่ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะเป็นวันหยุดวันไหน วันเสาร์นี้หรือเปล่าวะ เออ แย่แล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟังนะครับผม สิบห้า ชั่วโมงที่ผ่านมาครับผมสตูดิโอไวการ์ดรู้สึกตื่นเต้นที่จะประกาศว่า Ark Ultimate Survival นะครับ Edition กำลังมาสู่มือถือนะครับผม เออ ได้มีการดัดแปลงระหว่างการเดินทางครั้งใหม่ของ Ark นะครับ ที่กำลังจะมาทั้งบน iOS และ Android นี่ไงนะครับผมจะเปิดตัวในช่วงวันหยุดของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้นี่เองนะครับผมจะเป็นวันหยุดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนแม่ ได้เป็นการผจญภัยไดโนเสาร์บนมือถือครั้งใหญ่ ซึ่งจะรวมเกม พี ซี ขนาดเต็มดั้งเดิมนะครับ และส่วนขยายของ Ark ขนาดใหญ่ทั้งหมด อย่าง map Scorched Earth นะครับ หรือว่า map ไอทะเลทรายนั่นแหละครับ แล้วก็อะไรวะเนี่ยนะครับผมดูกดแปลเสียงเลยมัน map อะไรว่าลืมแล้ว
Aberration.
Aberration นะครับผม แล้วก็ Extinction แล้วก็ Genesis Part หนึ่ง Part สอง ครับ รวมถึงแผนที่ Ragnarok นะครับผม โอ้โห มาหมดเลยในคอมนะครับ สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยนะฮะ ดูดิอันไหนวะ ซึ่งสร้างโดยชุมชนและอื่นๆอีกมากมาย รับประกันว่าจะเล่นเกมได้หลายพันชั่วโมง โอ้โหแสดงว่ามันจะรวมเซิร์ฟเวอร์เยอะมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่านะ เพราะว่ามันมาหลาย map เลยนะครับ มันจะเป็นแบบ Ark Com เลยนะทีนี้นะครับ เออ ส่วนใครไม่รู้ Ark Com เป็นยังไงก็ไปดูเลยนะครับผมนะ Ark Com นะฮะ นี่ ตรงนี้ก็ Ark Ultimate Survival Edition เนี่ยครับผม ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดย ไอ้นี่นะครับผม บริษัทนี้นะครับ เอออ่านออกเสียงดิ เอ้า ไม่มีอ่านออกเสียงไม่เป็นไรนะครับผม สำหรับอุปกรณ์พกพา เป็นเกมเอาชีวิตรอดออนไลน์แบบเดียวกันกับ Ark นะครับ อ๋อ สตูดิโอนี้ทำจะทำให้เราแบบว่าเล่นเกม Ark ในมือถือได้นะครับ เออ นะฮะ นี่ไง โดยมีกราฟิกและฟีเจอร์ครบถ้วน เขาจะอัปเดตเรื่องกราฟิกแน่นอน ผมคิดว่ารวมถึงโลกขนาดยักษ์ โอ้โห ไม่กักกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ให้สำรวจฝึกและฝึกฝนนะครับ ไดโนเสาร์ สัตว์ดึกดำบรรพ์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวพระเจ้า นะครับ ปกติเนี่ย ARK มือถือของเราตอนนี้นะครับผมนะที่เล่นกัน iPad เมื่อกี้นี้นะครับ มันมีแค่ แปดสิบ ตัวเองนะครับผมนะ แต่นี่จะเพิ่มมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว โอ้โห จับกันมันแน่นอน มีทุก มีทุกตัวนะครับ พวกมังกรมังกร เอามาหมดเลยนะครับ เออ มีส่วนร่วมใน พลวัตของชาวเผ่า กูอ่านที่อะไรของกูวะเนี่ย ของเผ่าผู้เล่นหลายคน และแน่นอนการผลิตและการสร้างเกมดังกล่าวจะเปิดตัวพร้อมกับแผนที่ส่วนขยาย Ark Island และ Scorched Earth โดยทั้งแผนที่ทั้งหมดจะให้เล่นช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า What the fuck มึงจะเอายังไงกันแน่เนี่ย เดี๋ยวผมขอดูนี่ก่อน ผมขออ่านดูดีๆก่อนนะ แผนที่ส่วนขยาย Ark Island และ Scorched Earth แผนที่ส่วนขยายยังไงวะ งงว่ะเนี้ยนะครับ มันเขียนว่ามันจะเปิด map ธรรมดาแล้วก็ Scorched Earth ให้พร้อมเล่นภายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เหลี่ยมปะเนี่ย เมื่อกี้ยังบอกว่า สองพันยี่สิบสี่ จะเปิดตัว สองพันยี่สิบสี่ เออ งงเว้ยเฮ้ย อันนี้งง แต่ว่าผมคิดว่าเราน่าจะได้เล่นในช่วงวันหยุดปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละนะครับ เขาจะเปิดตัวแล้วเนาะ เออ ก็รอดูกันไป ช่วงวันหยุดไม่รู้วันไหน ผมก็ไม่รู้ครับ เขียนมาอย่างนี้ เออ นี่ และสตูดิโอที่มันทำเกมให้รองรับมือถือมันบอกว่านะครับ เกมนี้ใช้ Engine สี่ ที่ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ เรียก Unreal Engine สี่ อะนะครับ เออ ซึ่ง Ark Ascended ตอนนี้ก็เป็น Unreal Engine ห้า นะครับ ซึ่งภาพสวยมากๆ แต่นี่คือ Unreal Engine สี่ นะครับ ก็ปีก่อนนู่นนะครับ เออ แต่ก็ผมคิดว่าน่าจะสวยขึ้นละมั้ง จะเป็นแบบ Ark Com อะนะ Unreal Engine สี่ ก็ ไม่ใช่ Unreal Engine สี่ ธรรมดานะ เป็น Unreal Engine สี่ ที่แบบอัปเกรดนะครับ นี่ ที่รับการปรับปรุงครั้งใหญ่เนี่ยนะครับ ซึ่งทำให้เกมการผจญภัย ที่กว้างขวางและมีขนาดพอดีมือ การรวบรวมแผนที่ Ark ทั้งหมดไว้ในเกมเดียว ที่เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ถือเป็นคำขอครั้งใหญ่และ เรากำลังดำเนินการเพื่อมอบประสบการณ์อันน่าทึ่งเออว่ะ มันจะยัดแผนที่ทั้งหมดนะครับผมนำมาไว้ใน Ark มือถือเลย โอ้ มันเวอร์ยังวะนะครับ ขี้โม้ปะเนี่ย แล้วก็ Ark Ultimate Edition เนี่ยครับผม ได้รับการอัปเกรดและปรับปรุงใหม่ทั้งหมดตามการปรับปรุงทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ตัวเกมดั้งเดิมปี สองพันสิบห้า ใน Ark ผู้เล่นจะต้องติดเกาะลึกลับ ที่เปลือยเปล่าเหน็บหนาว หนาวเหน็บเออ และอดอาหาร ซึ่งพวกเขาต้องออกล่าเก็บเกี่ยวสิ่งประดิษฐ์นะครับ ปลูกพืช โอ้ยอันนี้มันคือวิธีเล่นหรือเปล่านะครับผมผมเล่นย่อๆนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เล่นเหมือนเดิมแต่ว่า มันอัปเดตมาโคตรเยอะเลยนะครับ มันจะยัดแผนที่ทั้งหมดภายในเกมเดียวอะนะฮะ โอ้โห ผมคิดว่าน่าจะ สิบกิกแน่เลยมือถือ ไอ้กินพื้นที่ สิบกิกแน่เลยเกมนี้นะครับ ในมือถือ ก็น่าจะเหมือนพวก Genshin Impact อะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็คิดคิดว่าน่าจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ โหเตรียมมือถือที่พื้นพื้นที่เยอะๆไว้เลยนะครับคุณผู้ชม ยังมีทั้ง map ทุก map map ละกิกอ่ะเออ คิดเอามันมีกี่ map วะเนี่ย เดียแลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด map นะครับ แล้วก็เพิ่มสัตว์มาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว เป็น Unreal Engine สี่ ด้วย ชิบหายแน่พวกมึง นี่ขนาดตัวเกมธรรมดายังทำ iPad ผมพังไปเลยนะครับ ถ้ากราฟิกระดับ Unreal Engine มา port ลงให้กับมือถือเนี่ย โอ้โห มันเลยทีนี้ อ่ะ ยังไงก็รอดูตอนช่วงวันหยุดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ว่าจะอัปเดตให้วันไหน เดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งเนาะ วันนี้ก็มาแจ้งคร่าวๆ เราจะได้กลับมากันแล้วไอ้น้อง โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไอ้น้องสายสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อยากเล่นแล้วมา ไม่มีหลายแมปมากนะครับ โอเค